คุณกำลังเผชิญกับภาวะดื้ออินซูลินอยู่หรือไม่ สัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่าคุณอาจกำลังเผชิญกับภาวะดื้อต่ออินซูลิน การแสดงออกทางกายภาพ หนึ่ง รู้สึกไม่สบายตัว สอง ผิวพรรณที่หยาบกร้าน สาม ปัสสาวะบ่อย สี่ ลดน้ำหนักได้ยาก การแสดงออกทางด้านจิตใจ หนึ่ง รู้สึกเหนื่อยล้า สอง อยากอาหารบ่อย สาม กระหายน้ำบ่อย สี่ คิดและตัดสินใจช้า รีบเช็คตัวเองด่วน ถ้าไม่อยากเป็นภาวะดื้ออินซูลิน ที่สำคัญคุณรู้หรือไม่ ผู้ใหญ่จำนวนมากประมาณหนึ่งในสามกำลังเผชิญกับภาวะดื้อต่ออินซูลินโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นทุกคนต้องควรดูแลสุขภาพและหมั่นสังเกตตนเองอย่างสม่ำเสมอ ถ้าไม่อยากมีภาวะดื้อต่ออินซูลินและที่สำคัญ เป็นปัญหาที่ทำให้เกิดโรคเรื้อรังจำนวนมาก พี่ปลาอยากจะบอกเลยเช็คตัวเองด่วนค่ะ